เร็วจนน่ากลัว เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ เป็นเครื่องบินทางทหารแบบแรกของโลกที่สามารถทำความเร็วได้ถึงสองมัคอย่างต่อเนื่อง ผู้บัญชาการทหารของอเมริกาบางคนรายงานว่ามันเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถสูงกว่าเครื่องบินของคู่ขัดแย้งทุกแบบ ในวิกฤตช่องแคบไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กองทัพอากาศจีนได้ย้ายเครื่องบินมิก สิบห้า และมิก สิบเจ็ด จำนวนมากมาประจำการในฐานทัพใกล้ไต้หวัน อเมริกาจึงได้นำเครื่องบิน เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ มายังไต้หวัน หลังจาก เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ มาถึงไต้หวัน นักบินอเมริกันได้ทำการบินด้วยเครื่องบิน เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ หลายครั้งเหนือช่องแคบไต้หวันด้วยความเร็วสองมัคเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางอากาศ แม้ว่าจะไม่ได้ปะทะกับเครื่องบินของกองทัพจีน แต่ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ก็ให้ผลยับยั้งที่สำคัญนำไปสู่การเจรจาหยุดยิง วิกฤตเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โซเวียตปิดกั้นไม่ให้ฝ่ายโลกเสรีเข้าถึงเบอร์ลิน เพื่อตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของโซเวียต อเมริกานำ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ จำนวน หกสิบ ลำไปยังยุโรป มันไม่ได้เข้าโจมตีเครื่องบินรบของโซเวียตโดยตรง แต่การมีอยู่ของเครื่องบิน เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ในยุโรปช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการโจมตีทางอากาศอย่างได้ผล